สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนไม่ไหวแล้วน้องในค่ายเจนนี่ลาออกสำหรับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเด็กในค่ายอย่างเบบอนและอันปาริตาได้ทยอยลาออกจากค่ายไปจากนั้นหนุ่มอาชิสนุพงศ์ก็เป็นอีกคนที่ขอโบกมือลาโดย เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของอาชิสนุพงศ์ได้โพสต์ขอบคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นระบุว่าขอขอบคุณพี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ายได้หมดถ้าสดชื่นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่มอบประสบการณ์คำแนะนำและคำสอนต่างๆให้เด็กคนนี้ตลอดระยะเวลาที่เข้าประกวดและทำงานที่ค่ายเพลงถึงผมจะไม่ได้เซ็นสัญญากับทางค่ายแต่ผมจะนำทุกคำแนะนำไปปรับปรุงและพัฒนาตนเองต่อไปขอบคุณครับซึ่งอย่างไรก็ตามหลังจากที่โพสต์ไปได้ไม่นานเจ้าตัวก็มีอันต้องลบโพสต์ดังกล่าวออกไปทั้งนี้เมื่อชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามหนุ่มอาชิสนุพงศ์ว่าออกจากค่ายแล้วเหรอเจ้าตัวก็ได้ตอบกลับในคอมเมนต์ดังกล่าวระบุว่าออกจากค่ายด้วยเหตุผลส่วนตัวครับขอบคุณครับก่อนที่อาชิสนุพงศ์จะเคลื่อนไหวอีกครั้งขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวซึ่งล่าสุดทางด้านนักร้องหนุ่มอีกคนยังเคดอนหลาหรือเคได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้ขอลาออกอีกหนึ่งคนโดยได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าถามมากันเยอะว่าทำไมไม่มีผมในรูปผมได้ลาออกแล้วครับยังเคารพในค่าย ดี เอ็ม เสมอคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ